โอเค วันนี้เราอยู่กับเกม Lep's World นั่นเองนะอือหือเป็นเกมที่เพิ่งโหลดใหม่ตะกี้สดๆร้อนๆนะ เล่นไม่เป็นด้วยนะ แต่ก็คงคล้ายๆกับ Cookie Run นั่นแหละ ที่มาเล่น Lep's World นะ เพราะว่ามันอัดได้ Cookie Run อัดไม่ได้นะ อืมใช่ไหมใช่ไหม เราต้องเลือกสิ่งที่ดีกว่าเข้าตัวเราอยู่แล้วอึ๊บจริงไหมจ๊ะอือหือชี้ชี้บนบนลงล่าง ล่างขึ้นบน ทะเลทราย อียิปต์ประเทศอียิปต์รู้จักเปล่า ใครไม่รู้จักบ้าง โอ้ เฮ้ยจึกอ้าว เฮ้ย เจ๋งว่ะ นึกว่าจะชนอีก ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว ฉันเป็นอมตะ เอ้ย ไม่ใช่อมตะ <coughs> แฮม ตึงตึงปะอึ๊บ ตัว E ต้องเรียงให้ได้คำว่าเลเวอร์ใช่ไหม มันถึงจะ อุ้ย lucky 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 แปลว่าโชคดีหรือเปล่า ไม่รู้ ขอบคุณที่อวยพรให้นะ เฮ้ย อือหือล็อกหลบแบบดิจิตอลอึ๊บ L E P S W O R L D อ่ะโถขี้งกจุง เฮ้ย ตาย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 ลาก้อยลาก้อยลาก้อยอะเอิ่ม เป็นการเสีย